โตเร็วมากๆ สวยสุดๆ ลูกสาวแท้ๆของโจ๊กโซคูล สำหรับเขาคนนี้ที่หลายคนรู้จักอย่างกรภพ จันทร์เจริญหรือโจ๊กโซคูล สมาชิกในวงโซคูลทุกคนเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก โจ๊กกับมาร์ทเป็นพี่น้องกัน ส่วนแจนกับเจมก็เป็นพี่น้องกัน ทั้งสี่คนนี้จะอยู่บ้านใกล้กัน เมื่อวงโซคูลว่างงานก็มักจะกลับบ้านเกิด บางครั้งก่อนจะมีคอนเสิร์ตก็จะมีการซ้อมดนตรีก่อนเล่นจริง ก่อนที่พวกเขาจะได้มาเป็นนักร้อง พวกเขาได้ไปประกวดวงดนตรียามาฮ่าและตามจังหวัดบ้านเกิดอยู่หลายครั้ง จนได้รางวัลชนะเลิศมาหลายครั้ง จึงได้มีโอกาสได้มาเป็นนักร้องค่ายแกรมมี่ ปัจจุบันโจ๊กโซคูลได้แต่งงานกับภรรยาสาวสวยนอกวงการ และตอนนี้ก็มีลูกสาวด้วยกันสองคน คนโตชื่อน้องยี่หวา คนเล็กชื่อน้องยูจิน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองสาวตอนนี้เริ่มเดินตามรอยคุณพ่อเป็นศิลปินแล้วด้วย เพราะร้องเพลงกันเพราะมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะน้องยี่หวา ใครได้ฟังเสียงต่างก็พากันหลงในเสน่ห์ของเสียงเพลงที่เธอร้องกันเป็นจำนวนมาก แถมตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วด้วย สวยฉายแววสุดๆ เชื่อว่าในอนาคตคุณพ่อโจ๊กต้องเตรียมไว้หนวดรอ พอลูกๆยิ่งโตยิ่งสวย แถมร้องเพลงเพราะมากๆอีกด้วย ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อโจ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของลูกสาวคนโต น้องยี่หวา ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว แถมยังหน้าตาได้คุณพ่อมาเลยเต็มๆ พร้อมระบุข้อความว่า ใครมีอาหารเด็กสูตรโตช้าขายบ้างครับ ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว ซึ่งน้องยี่หวาก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงเต็มตัวกับการเป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องร้านของเก่า ที่เป็นการรวมตัวของนักแสดงจากสี่ประเทศ รวมไปถึงแพจินยอง ไอดอลเกาหลีสุดหล่อสมาชิกวง ซี ไอ เอ็กซ์ โดยในงานเปิดตัว จัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า ก็ทำเอาหลายคนตาค้างกับความสวยความน่ารักของน้องยี่หวา ที่แต่งหน้าแต่งตัวสวยแบบเต็มยศ ทำเอาคุณพ่อโจ๊กถึงกับกุมขมับและบอกว่า สิบเอ็ด ขวบ ฉันปวดหัวมากเลย